สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้นะครับ เจ้าสิ่งนี้ก็คือกัญชาแมวนะครับ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ จริงๆกะจะสั่งแค่ขวดเดียวนะครับ แต่พอดีมัน 3 ชิ้น แล้วมันลด แล้วมันฟรีค่าส่ง ผมก็เลยสั่งมา3ขวดนะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ยี่ห้อ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน มีภาษาอังกฤษอยู่มัน อ่านว่าอะไรอ่ะ อันเนี้ยครับ เป็นภาษาจีนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาให้น้องรีวิวนะครับ น้องชื่อแพรวานะครับ อ่ะ ดม อันนี้แกะ โอ้ย นี่คือเอาให้ดมจากขวดยังไม่เทนะครับ ดูอาการของน้องนะครับ แพรวา เป็นไง หอมไหม โดนใจไหม นี่เมีย เนี่ย เป็นไง เคลิบเคลิ้ม ดูจากหน้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเทให้ อ่ะ หลบดิ เดี๋ยวมาหน่อย เดี๋ยวไป เดี๋ยวเทให้ เดี๋ยว นี่ครับ ออกมา เทมาเป็นเหมือนเศษหญ้า ให้ดมไม่ได้ให้กิน เรียบร้อยครับ กิน <laughs> นี่คืออาการนะครับ อาการของแมวที่ชอบกลิ่นของกัญชาแมวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำมาจากใบอะไร แต่เขาเรียกว่ากัญชาแมวนะครับ ดูนะครับ ลงไปคุกแล้วนะครับ เนี่ย โอ้ยชอบ คุกทำไมอ่ะ ให้ดม <laughs> เมียเมียชอบไหม เต็มตัวไปหมดแล้วอะ นี่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ อือหือ อือหือ ดูสีหน้า มีความสุข ลงไปคุกเลยเห็นไหม <laughs> เต็มตัวไปหมดแล้ว เมียเมียเมีย อือหือ อือหือ โอ้ย อ่ะ ไหนลองดมจากขวดดิ นี่นะครับ อาการของแมวที่ดมกัญชาแมวนะครับ สามารถหาซื้อได้ใน Lazada นะครับ นี่ เคลิบเคลิ้มไว้เฮ้ย โอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เนี่ย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ชอบไหม อ่ะ หอม <laughs>